นิยายรัก แอบส่องสาวข้างบ้าน โย ชายหนุ่มวัยทำงาน อายุ 25 ปี เป็นคนขี้อาย และไม่ค่อยกล้าเข้าสังคม แต่มีจิตใจดี และเป็นคนมีความพยายามสูงมาก พินพิน หญิงสาวข้างบ้าน อายุ 23 ปี เป็นคนสดใสร่าเริง และชอบทำกิจกรรมต่างๆ นานา เช่น ดำน้ำ เที่ยวทะเล ชอบดูควงกระบองไฟ มีนิสัยขี้เล่น และชอบช่วยเหลือผู้อื่น วันหนึ่ง ขณะที่โยย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังใหม่ และพบว่าเขามีเพื่อนบ้านสาวสวยชื่อพินพิน เขาเริ่มสังเกตเห็นพินพินผ่านหน้าต่างห้องของเขา โยพบว่าเขาเริ่มหลงรักพินพินตั้งแต่แรกเห็น แต่ด้วยความขี้อาย เขาจึงไม่กล้าเข้าไปทักทาย ทำให้โยต้องแอบส่องพินพินผ่านหน้าต่างเป็นประจำ เขาเห็นพินพินทำกิจกรรมต่างๆ เช่น อ่านหนังสือ ทำอาหาร ออกไปวิ่งเล่นในสวน และอาบน้ำ เขารู้สึกผิดที่แอบส่องพินพิน แต่เขาก็หยุดไม่ได้ โยตัดสินใจว่าจะต้องกล้าเข้าไปทักทายพินพินสักครั้ง เขาพยายามหาวิธีทำความรู้จักพินพิน เช่น สบสายตาพินพินเมื่อเจอที่บันได หรือตอนออกไปทิ้งขยะ เขาเริ่มค้นหาความชอบของพินพิน เช่น สังเกตว่าพินพินชอบฟังเพลงแนวเกาหลี ชอบอ่านหนังสือแนวปลุกใจเสือป่า และพยายามทำตัวให้ดูเหมือนกับสิ่งที่พินพินชอบ เช่น เขาจะไปหาซื้อหนังสือนวลนางมาอ่าน และพยายามฟังเพลงแนวหมอลำมากขึ้น เพื่อที่พินพินจะได้หันมาสนใจเขาบ้าง จนวันหนึ่งโยเห็นชายแปลกหน้ามาหาพินพิน และมาหาทุกวันทุกวัน ทำให้โยเข้าใจว่าต้องเป็นแฟนพินพินแน่ โยเสียใจมาก และพยายามลืมพินพินให้ได้ เลยหันไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้กลับมาคิดถึงพินพินอีก แต่หลังจากนั้นความจริงก็ถูกเปิดเผย เมื่อโยพบว่าผู้ชายคนนั้นคือพี่ชายของพินพิน ชื่อว่าพี่บุญส่ง ไม่ใช่แฟน เขารู้สึกโล่งใจและมีความหวังอีกครั้ง แต่พินพินเริ่มสังเกตเห็นว่าโยมีความสนใจในตัวเธอ และเริ่มสงสัยว่า เจ้าหนุ่มคนนี้จะมาไม้ไหน ไม้หน้าสาม ไม้พยุงหรือไม้ยูคา จนวันหนึ่งมีเหตุการณ์ที่ทำให้โยและพินพินต้องทำกิจกรรมร่วมกัน คืองานทำบุญเลี้ยงพระหมู่บ้าน โยได้ถือโอกาสนี้เข้าไปพูดคุยกับพินพิน และรู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดและฝันไว้ไม่ไกลเกินเอื้อม จนทำให้โยและพินพินเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น มีการไปเที่ยวด้วยกัน และทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเรื่อยมา เช่น ไปดำน้ำดูเต่ากัน2 ต่อ 2 บินไปเที่ยวกำแพงหิมะญี่ปุ่นด้วยกัน ความรู้สึกของทั้งสองเริ่มเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จนวันหนึ่งโยต้องการเปิดเผยความรู้สึกให้พินพินรับรู้ โยตัดสินใจสารภาพความในใจของเขากับพินพินในวันเกิดของเธอ พินพินตอบรับความรู้สึกของโย ทั้งสองเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ในฐานะคู่รัก และเรียนรู้การดูแลและเข้าใจกันมากขึ้น หลังจากนั้นโยและพินพินได้กลายเป็นคู่รักที่มีความสุขตลอดไป จบแล้วครับ ขอได้รับความขอบคุณจาก ถึกทำไร มาณโอกาสนี้ สวัสดีครับ